สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะ อาจารย์ดูแบบไทยค่ะ ใต้คลิปมีให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเอง ส่วนการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดชัดเจนทุกอย่างตรงตามนั้นอยู่ใต้คลิปแล้ว อ่านให้เข้าใจนะคะทำตามที่อาจารย์บอกเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ชาวมีนคะเดือนมกราคมเนาะเรามาขอดูกันหน่อยว่า คนที่คุณรักคุณชอบคุณคุยอยู่เนี่ยนะคะเขาจะมีความชัดเจนกับคุณมากแค่ไหน อันดับแรกขอเดี๋ยวขอดูคุณก่อน ตัวคุณเองอะค่ะมีความอดทนในความสัมพันธ์ตรงนี้มาก แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหนื่อยมันเป็นไปมันเป็นไปได้ยาก แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนไม่เคยหมดหวังในความสัมพันธ์ แล้วคุณก็ดูแลเขาทำดีกับเขาช่วยเหลือเขา มาตลอด นะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณหวังอ่ะคุณหวังแค่ว่าการที่คุณทำความดี การที่คุณดูแลเขา หรือทำในสิ่งที่ควรทำอ่ะคุณควรจะได้รับความถูกต้องความชอบธรรมหรือให้เขาเห็นคุณค่าคุณบ้าง หรือแม้กระทั่งว่าถ้าหากว่าเขามีคนอื่น เอ่อมีคนของเขาคนเก่าก็ได้นะคะหรือมีอะไรพันธะ ที่รอความถูกต้องอยู่น่ะคุณก็ยังมีความหวังตรงนั้นนะคะ ว่า เขาจะเคลียร์ได้จะจบได้หรือถ้าคุณกับเขาเนี่ย มีในเรื่องของ คุณถอยออกมา เพราะคุณอยากให้เขาเคลียร์ปัญหา เคลียร์ทะเบียนหย่าเคลียร์ความถูกต้องให้เสร็จก่อน ก็มีแนวโน้มนะคะว่าเขาจะกลับมาง้อขอคุณดีในวันที่เขาคลีนแล้วนะคะถูกต้องแล้วเป็นอิสระแล้ว ขอดูคุณหน่อยเอ่อขอดูเขาหน่อยละกันเนาะ เขาหรือเธอคนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภได้นะคะ เป็นคนธาตุดินโดดเด่นเนาะพฤษภกันมังกรโดดเด่นที่ พฤษภนะคะทีนี้คนคนนี้เป็นคนใจดีเป็นคนน่านับถือเป็นคนปากหนักไม่ค่อยพูดเยอะ นะคะเป็นคนเอ่อ คุยเฉพาะเรื่องงานถ้างานหรือถ้าสมมติก็เป็นอาจารย์เนี่ยหรือเป็นนักวิชาการนักธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะเป็นคนที่พูดคุยในสาระสำคัญส่วนในเรื่องของความรักเขาพูดน้อยนะคะ ทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะ เอ่อเขาคิดกับคุณตรงที่ว่าที่เขาพูดคุยกับคุณทุกอย่างเป็นความจริงหมดนะคะ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ทำอะไรอยู่ เขาพูดจริงทั้งหมดนะคะหรือถ้าเขายังมีประเด็นกับใครบางคนในเรื่องของความสัมพันธ์ทับซ้อน หรือคาราคาซังพันธะเก่าๆเขากำลังจะเคลียร์ให้จบตัดให้ขาดในเร็วๆนี้นะคะเขาไม่ได้อยากให้คุณ เอ่ออยู่ในสภาวะมือที่สามหรือให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มีเราสามคน มีโอกาสเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุลมเมถุนตุลกุมภ์อ่าสองธาตุนี้เล็กน้อยนะคะนอกนั้นจะเห็นเป็นชาวธาตุดิน หรือบุคลิกภาพ ของเขาเหมือนชาวธาตุดินเลยคือพูดน้อย นิ่งสงบมั่นคงน่าเชื่อถือคนคนนี้ยึดถือในความถูกต้องศีลธรรมอันดีงามนะคะ แต่มันที่ผ่านมาหรือตอนนี้ที่มันยังมีในเรื่องของบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาอาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นไปในเรื่องของสิ่งเก่าๆที่ติดพันมาหรือเป็นในเรื่องของ เอ่อ การที่เขาเป็นคนที่น่านับถือ ก็มีคนเข้ามาชื่นชอบมาหลงรัก นะเข้ามา อยากพิชิตใจอ่ะเห็นว่าดูนิ่งดูสงบดูใจแข็งอยากจะเอาชนะนะคะเป็นประเภทที่แบบ เอ่อ ขาจรน่ะที่ไม่ได้เป็นคนรักจริงอะค่ะแค่เข้ามาทดสอบศีลธรรมเขาเท่านั้นเองนะคะทีนี้สำหรับตัวคุณเนี่ยตัวเขาเองมั่นคงกับคุณนะคะเขาวางแผนเขาพูดคุยหารือกับคนสนิทของเขาก็ได้นะคะเพื่อที่จะ ทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง หรือเขาอาจจะเล่าสู่กันฟังว่าเออเขารู้สึกดีกับคุณนะเขาอยากทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับคุณแล้วเขาก็ไม่อยากอยู่ในภาวะความรักที่มันไม่ชัดเจนกับคุณเลยนะคะมีแนวโน้มที่จะพยายาม ตัดจบและอย่างหนึ่งเขาเองอะถ้าเขามีประเด็นกับคุณอะเขารู้สึกว่า เขาไม่มีความสุขอะที่ต้องบล็อกกันที่ห่างกันที่ไม่คุยกันที่ห่างเหินกันไปนะคะ ถ้าอยู่ทางไกลอยากมาหาหรือถ้าไม่ไกลก็อยากไปเจออยากมาหาอยู่ดีนะคะ อาชีพของคนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการเป็นครูบาอาจารย์ หมอแพทย์การแพทย์ทุกรูปแบบสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์วิชาการความรู้สายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ทุกรูปแบบหรือธุรกิจการเงินการลงทุนอสังหาริมทรัพย์งบประมาณบัตเจตต่างๆหรือแม้กระทั่งว่ากิจการงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจน้ำดื่ม หรือน้ำมันของเหลวหรือแม้กระทั่งว่า อาหารเสื้อผ้านำเข้าส่งออกและ ธุรกิจยานยนต์รถยนต์ ยานพาหนะนะคะทุกรูปแบบชิ้นส่วนอะไหล่ยนต์หรือการขนส่งได้เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าเขาจะ take action ยังไงตัวเขาเองอะนะคะมี plan อยู่แล้วแหละว่าจะทำยังไงนะคะ เดือนนี้เขาจะเด็ดขาดมากขึ้นค่ะเขาจะทำตัวเองให้เป็นอิสระหรือเอาตัวเองออกมาจากพันธนาการที่มัน ที่มันบีบรัดมาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาตัวเขาเองเนี่ยตื่นรู้นะคะว่าสิ่งที่เขาเลือกมาก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่คุณเนี่ย หรือกำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันคือวิบากกรรมเก่า แล้วเขาเองก็อยากหลุดพ้นอยากปลดล็อกอยากเป็นอิสระในชีวิตนะคะ เขาเป็นคนที่รักในเกียรติในศักดิ์ศรีของตัวเอง เขามีอีโก้ในเรื่องของที่ว่า เขาไม่อยากให้คนที่ ที่ไม่ใช่คู่ของเขาอะค่ะหรือคนเจ้าเล่ห์หรือคนไม่ดีอะที่จะทำให้เขาเสียโอกาสในชีวิตในเรื่องของความรักเนี่ย ออกไปจากชีวิตของเขาหรือเขาเอาตัวเองออกมาเขาจะตัดขาดคนนั้นค่ะที่ทำร้ายเขา อันนี้ไม่ใช่คุณนะคะหมายถึงคนอื่นๆนะ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณค่ะ ตัวเขาเองอะเขารักในเกียรติในศักดิ์ศรีในความถูกต้องในคุณธรรมจริยธรรมหรือศีลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาอยากมอบสิ่งนี้ให้กับคุณคือความรักที่เติมเต็ม ส่วนเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ปัจจัยพื้นฐานความมั่นคงเขามีอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่เขาสร้างมาอย่างถูกต้องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทีนี้พอมาเรื่องของความรักเรื่องของสถานะสิ่งที่เขาจะ take action ก็คือการเป็นครอบครัวกับคุณ การไปเจอครอบครัวคุณ หรือการพาคุณมาเจอญาติพี่น้องวงตระกูลครอบครัวเขา หรือถ้าฝั่งใดหรือทั้งสองฝั่งเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว single mom single dad ก็อยากที่จะให้ลูกๆนะคะ มาเจอกันหรือมาเจอลูกหลาน มา มาเห็นถึงความเป็นจริงว่าเออครอบครัวเขาเป็นยังไง วงตระกูลเขาเป็นยังไงนะคะ มาเยี่ยมมาเยือนกัน ในนี้มีคนที่เกิดปีจอหรือปีมะเมียได้นะคะ ดูแล้วคนคนนี้นะคะ เขา เขาไม่มีทางปล่อยมือไปจากคุณนะคะ ต่อให้ก่อนหน้านี้มันจะมีความไม่เข้าใจกันอะไรกันก็ตาม เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ออกมาให้ถูกต้องและดีที่สุดนะคะ อยากเป็นครอบครัวกับคุณค่ะ อยากไปอยู่ด้วยกันเป็น <coughs> เป็นครอบครัวจริงๆนะคะ เป็น เป็นกิจจลักษณะเลยนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ขอดูความในใจค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขาจริงใจกับคุณนะ <coughs> เขาจริงใจกับคุณนะคะ และเขาก็พยายามทำทุกอย่างให้มันโปร่งใสที่สุด ให้มันถูกต้องที่สุดนะคะ เขาขอเวลาหน่อย ที่ผ่านมาคุณอาจจะรอมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ เขารู้นะว่าคุณรอคุณเจออะไรมาบ้าง คุณเสียความรู้สึกยังไง จากที่เคยมีความหวังก็หมดหวังนะคะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตัวเขาเองน่ะนะคะ ตั้งสัจจะเอาไว้กับตัวเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณว่า เขา เขาเป็นห่วงคุณ เขาสังเกตเห็นคุณว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงบ้าง เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณ เขาตั้งสัจจะไว้ว่าเขาจะทำทุกอย่างให้ออกมาถูกต้องที่สุด ดีที่สุด และชัดเจนที่สุด แล้วก็มั่นคงหยุดอยู่ที่คุณนะ ขอโอกาสเล็กๆอีกสักครั้งหนึ่ง ให้เขาได้พิสูจน์ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อธิบายอะไรละเอียดหรือพูดเยอะ แต่เขายืนยันว่าเขาจริงใจกับคุณ และอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคุณไปตลอด กับคุณด้วยกับลูกด้วยนะคะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีกุมภ์ลัคนาราศีกุมภ์ได้ เขายังเฝ้าแอบมองแอบส่องคุณจากที่ไกลๆ หรือแม้ถ้าอยู่ในสายงานแอเรียเดียวกัน เขาเฝ้าเขาคอยสังเกตคุณ ใจเขาสายตาเขาความรู้สึกของเขาอยู่ที่คุณทั้งหมดแล้ว เหลือแต่ว่าทำทุกอย่างให้มันเป็นรูปธรรมเป็นทางการนะคะ ซึ่งในเร็วๆนี้อาจารย์ว่ามันจะมีการ การเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น ในสัญชาตญาณของคุณที่คุณเคยหวังว่ามันจะดียังไงคะ มันไม่ได้ผิดนะคะ สัญชาตญาณของคุณถูกแล้ว เซนส์คุณถูกแล้ว เดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีนะ เพียงแต่ว่าก่อนจะดีก่อนจะได้ มันช้ำใจมาก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวขอดูซิว่าสิ่งดีๆที่เขาจะทำให้กับคุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นได้ เขาเป็นคน ตัวเขาเองไม่ใช่คนเจ้าชู้ เป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด ไอ้ความนิ่งๆ ไม่ค่อยพูด มันก็ทำให้คุณงงเหมือนกันว่าสรุปแล้ว รู้สึกยังไง หรือไม่รู้สึกอะไร หรือไม่ได้ทำอะไร คืออยากจะบอกว่าการที่เขานิ่งกับคุณ การที่เขาสงบนิ่งกับคุณ มั่นคงกับคุณ นั่นคือมีเพียงคุณคนเดียว ก็นั่นก็หมายความว่ากับคนอื่นเขาก็ไม่คุยนะคะ ไม่คุย ตัวเขาจะกล้าเผชิญปัญหาหรือทำทุกอย่างให้เร็วขึ้น คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะทำทุกอย่างให้ถูกต้อง เขามุ่งหวังการใช้ชีวิตครอบครัวอบอุ่นและแต่งงาน ให้ความรักด้วย ให้การ support เรื่องเงินหรือความมั่นคง คนคนนี้มีทรัพย์มากพอนะคะ มาก มหาศาลเลยแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ สมบัติจากตระกูล ธุรกิจครอบครัวกงสี หุ้นส่วนธุรกิจกับที่บ้าน หรือสิ่งที่เขา เอ่อ สร้างมาเอง มีหมดทุกอย่าง ถ้าคุณมีลูกเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาเลี้ยงคุณได้ เลี้ยงลูกคุณได้ด้วยนะคะ มีความพร้อม แต่ทีเนี้ยเขาขอ ขอไป เอ่อ แก้ปัญหาของเขา เผชิญปัญหาของเขาก่อนนะคะ เมื่อใดก็ตามที่เขาโสดม่ายต่อหน้าคุณ พิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วว่าเขาทำได้จริง เขาจะมาบอกคุณเป็นคนแรกนะคะ แล้วก็เขาเชื่อในโชคชะตาพรหมลิขิตว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันบุพเพสันนิวาส หรือพรหมลิขิตอะไรก็ตาม เขาอยากใช้ชีวิตกับคุณ เขาเข้าใจความรู้สึกเบื้องลึกของตัวเอง เขารู้ถึงแก่นแท้ของใจตัวเองว่าเขาจะมีความสุขได้ เขาจะอบอุ่นได้ หรือเขาจะปกป้องคุ้มครองใครได้สักคนหนึ่ง มันต้องเป็นคุณเท่านั้นค่ะ คุณและครอบครัวนะคะ ทีนี้ขอดูข้อพึงระวังหน่อยนะคะ ในนี้คืออะไรในความสัมพันธ์เดือนนี้ การนิ่งเฉย การไม่ take action อะไร การไม่มีใครพูด ไม่หือไม่อือ ป่วยกายป่วยใจนะคะ แล้วก็ไม่แสดงออก ไม่ยินดียินร้ายนะคะ ส่องอย่างเดียว คือส่องอะส่องได้ แต่อาจารย์มีความรู้สึกว่า ถ้ามันควรจะพูดหรือพิมพ์ หรือแสดงออกหรือเคลียร์ หรือเปิดใจก็ควรจะพูด ระวังการรู้ใจตัวเองรู้ทุกอย่าง แต่เลือกที่จะฝืนไม่พูด หรือแสดงความรู้สึกออกมานะคะ อยากให้เมตตากันค่ะ อย่า อย่านิ่งจนเกินไป ถ้าคุณรัก ถ้าคุณรอ ถ้าคุณคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ค่ะ อย่างน้อยให้โอกาส ให้กำลังใจ ลองให้เขาพิสูจน์ดูนะคะ และเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคืบหน้าก้าวหน้าทุกอย่างมันจะเข้าประเด็นตรงประเด็นกับความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนแล้วนะคะ ระวังในเรื่องของความกังวลเนาะ อาจจะเป็นด้วยความที่คุณ อ่า ถ้าถามว่าเดือนนี้เซนส์คุณก็แรง บางทีคุณไปรู้ไปได้ยินได้เห็น เอ่อ มา ยิ่งรู้เยอะก็กังวลเยอะ แต่จริงๆอาจารย์ว่าการที่รู้เยอะเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกังวล ค่อยๆจัดลำดับสิ่งที่เรารู้มาว่าเป็นความจริงไหม แล้วค่อยๆประเมินสถานการณ์ ประเมินใจเรา นะคะ อย่ากลายเป็นว่าส่องเยอะ รู้เยอะ ทุกข์เยอะนะคะ ต้องจัดสรรความคิด การกระทำ หรือแม้กระทั่งว่าบางคู่บางคนอ่ะ มันจะมีสองแบบ คู่หนึ่งก็ไม่พูดกันเลย ไม่พูด ไม่ทักก่อน ไม่หือไม่อือ กับอีกกรณีหนึ่ง มือลั่นตลอดเวลาพูดอยู่นั่นแหละนะคะ พูด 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 โพสต์ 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 เอาแต่พอดีนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ออกมาในจากพลังงานที่ดีแล้วทุกอย่างเดี๋ยวมันจะดี แต่ถ้าเราขุ่นมัวเศร้าหมองหงุดหงิด แล้วไปพิมพ์ไปพูดไปโพสต์ มันไม่ใช่ตัวเราในด้านดีเลยนะคะ เขาถึงมีคำเตือนที่บอกว่า อย่าเขียนจดหมาย อย่าเขียนเมล อย่าพิมพ์ข้อความในตอนที่เราโกรธอยู่ ให้ ให้จิตใจปกติก่อนแล้วค่อยพิมพ์ค่อยพูดนะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูซิว่าในท้ายที่สุดแล้ว คนคนนี้นะคะ ทั้งเดือนเขาจะเป็นยังไงกับคุณ เขาจะไปจบความสัมพันธ์ของเขาจริงๆ จบแบบสาหัสสากรรจ์รับจบรับเจ็บในคนเดียวนะคะ จบ คำว่าจบไม่ใช่ว่าเขาเจ็บหรืออะไรอาวรณ์กับคนเก่าๆ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ไม่อยากที่จะต้องสูญเสียคุณไป ไม่อยากที่จะเจ็บ เพราะไม่มีคุณ เขาไม่อยากอกหักจากคุณนะคะ เขาจะแก้ไขทุกอย่างพัฒนาตัวเอง ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น ทำให้สถานะความสัมพันธ์ชัดเจนขึ้น หรือเดินทางมาหา หรือทักมาหาติดต่อมาหา และเดี๋ยวปัญหาจะคลี่คลายค่ะ ตัวเขาอะค่ะ เห็นคุณค่าในตัวคุณ และเขาพยายามรักษาตัวรักษาใจอยู่ในภาวะที่เหมาะสม ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใคร และไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยวด้วย แล้วก็พยายามจัดสรรจัดลำดับเรื่องหน้าที่การงาน priority การเงินต่างๆ เพื่อเป็นคนที่พร้อมที่จะ support แล้วใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณนะคะ ตัวเขามีบททดสอบเยอะค่ะ เวลาจะทักหาคุณ เวลาจะเจอคุณ เวลาจะมาหาคุณ เวลาทำอะไรเกี่ยวกับคุณน่ะ มักจะมีอะไรเข้ามาแทรกอยู่เสมอ เขาเองก็รู้ค่ะว่ามันเป็นในเรื่องของการโดน โดนแกล้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่ารู้สึกดีกับคุณแล้วเนาะ จากมาหามาเจอ มาเคลียร์ความสัมพันธ์ อีกฝ่ายหนึ่งก็รั้งไว้ อาจจะเอาลูกมาอ้าง อาจจะบอกป่วย อาจจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลั่นแกล้ง ซิกแซกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตัวเขาเองก็รู้ เขาก็เจ็บปวดใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีให้กับคุณคือความชัดเจนและตรงไปตรงมาจาก จากความรู้สึกจริงๆนะคะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีธนู ลัคนาราศีธนูได้ แต่อาจารย์คิดว่าเขาน่าจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ ตัวเขาเองไม่ง่ายนะคะ กับการที่จะจบปัญหาพันธะสิ่งเก่าๆ แต่ในท้ายที่สุด จากที่เขาเป็นคนนิ่งๆเฉยๆ เขาก็ใช้ไหวพริบความเฉลียวฉลาดนะคะ เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้โดย โดยหลักแหลมอะเหนือกว่าค่ะ เพราะที่ผ่านมาการที่เขานิ่งอะเหมือนกับว่าเขาไม่อยากไปต่อกรหรือไปให้เรื่องมันบานปลายกับฝ่ายโน้น ทีเนี้ยพอเขาโดนเอาเปรียบมากๆเนาะกลั่นแกล้งทำให้เขาเสียโอกาสกับคุณอะเขาก็จะไม่ยอมแล้วนะคะ อันนี้คือเขาได้ใช้ความรู้ความสามารถหรือความตั้งใจของเขาเนี่ยมาแก้เกมตรงนี้กับฝ่ายโน้นนะ ทีนี้ขอดูฝั่งคุณนะคะ คุณควรจะอย่างไรดี คุณเองก็อาจจะนั่งรอให้เขามามาง้อก็ได้นะ หรือปลดบล็อกกันน่ะ ให้บอกว่าให้คุณเป็นอิสระแก่ตัวเองสบายๆนะคะ แม้ว่าในใจของคุณจะรู้สึกกล้ำกลืนฝืนทนหรือลุ้นก็ตามนะคะ แต่ความรักอะมันอยู่ที่คุณน่ะ และเขาก็มีคุณอยู่คนเดียวในใจที่ที่เป็นคนที่ใช่ของเขา ดังนั้นขอให้คุณน่ะส่งต่อพลังงานด้านดี พลังงานด้านบวกออกมานะคะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันช่างห่างไกล มันช่างยาก มันช่างห่างเหิน มันช่างเหงา มันช่างลำบากเหลือเกินนะคะ แต่อยากจะบอกคุณว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะจบลงแล้วนะคะ ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองค่ะ สิ่งที่ผ่านมาที่มันยากลำบากเนี่ย มันเป็นอดีตไปแล้ว ขอให้คุณน่ะเป็นตัวของตัวเอง หรือบางคนบางท่านอาจจะไปทำบุญ ไปไหว้พระ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลีกวิเวกนะคะ หรือถ้าคุณเองยังมีความรู้สึกว่าคุณไม่ไหวที่จะต้องมานั่งรอให้กำลังใจเขา คุณเอาตัวเองออกมาค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของเขา ให้เขาไปแก้ของเขาเอง เมื่อเขาพร้อม ให้เขามานะคะ ดูแล้วตัวคุณเองอ่ะเบื่อแล้วนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับปัญหาของเขาแล้ว หรือไม่อยากรับรู้แล้ว แต่ท้ายที่สุดอาจารย์พูดเลยว่า ถ้าคุณไม่ได้ไปผิดในเรื่องของศีลข้อที่สาม แล้วเอาตัวเองออกมา โอกาสที่คุณสมหวังมีมาก เพราะคุณไม่ด่างพร้อยในเรื่องของวาสนาของตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะมีข่าวเซอร์ไพรส์ตกอกตกใจ แล้วก็ดีใจในคราวเดียวกัน รวดเร็ว เดี๋ยวมาค่ะ มีข่าวตรงนี้ แต่ถามว่าไอ้ความเซอร์ไพรส์ปาฏิหาริย์ตรงนี้มาจากอะไร ทุกอย่างมันโดนจัดสรรมาเรียบร้อยเป็น step เป็นขั้นตอน เพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนือความคาดหมายของคุณว่าไม่ใช่เพียงแค่ชัดเจน แต่หมายถึงการขอเป็นแฟน การไปเจอผู้ใหญ่ การมั่นหมายแต่งงาน หรือการจดทะเบียนสำหรับบางคู่บางคนนะคะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณมั่นคง สิ่งที่คุณรอคอย มันเกิดเป็นความอุดมสมบูรณ์ตอบแทนคุณแล้ว ความดีของคุณ ความตั้งใจของคุณ ความรักของคุณ ไม่ได้สูญเปล่านะคะ แม้ว่าเหมือนว่ามันเหือดหายไปนานแล้ว แต่ท้ายที่สุดนะคะ คุณได้รักแท้เป็นของขวัญ คุณได้คนที่เขารักคุณจริง แม้ว่าก่อนหน้านี้จะดูไม่พร้อม แม้ว่าก่อนหน้านี้จะดูยากลำบากเหลือเกิน แต่ท้ายที่สุดทุกอย่างก็เป็นไปได้สำหรับคนที่เป็นคู่กัน และเป็นความรักที่แก้ไขความผิดพลาดความบกพร่องแล้วให้กลายเป็นความถูกต้องนะคะ ขอดูไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกอะไรคุณ การโอบกอดค่ะ อยากให้คุณอะนะคะ เห็น เห็นคุณค่าในตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ดี หรือเชื่อในความกตัญญู รู้คุณที่คุณเคยทำดีไว้กับ อ่า บุพการีพ่อแม่ หรือความดีที่คุณเมตตาไม่ว่ามนุษย์และสัตว์นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชา หรือบุญทุกอย่างที่คุณสร้างก็ได้ ทั้งจำได้หรือจำไม่ได้ก็ตาม สิ่งเหล่านั้นก็จะตอบแทนคุณ เป็นความสุข เป็นความอบอุ่น ที่ ที่นับจากเนี้ย มันจะไม่กลับไปเป็นความยุ่งยากแบบเดิมแล้วอะค่ะ มันจะมีแต่ความสุขสำเร็จนะคะ เนี่ยค่ะ มีคนวางแผนและลงมือทำนะคะ สิ่งดีๆ เพื่อคุณ จริงๆมันก็เพื่อตัวเขาเองก่อนด้วยแหละ แล้วเมื่อเขาเป็นอิสระ ก็จะได้สมหวังมีความสุขกับคุณนะคะ ทุกอย่างมันโดนจัดสรรเพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนือความคาดหมาย อาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แล้วก็ดีใจนะคะ เป็นข่าวดี คุณทั้งคู่ตื่นรู้จากภายในเหมือนๆกัน รู้อยู่แก่ใจว่ารักกัน แม้อุปสรรคมันจะมากนะคะ แต่ทุกอย่างก็เป็นอิสระได้ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปค่ะ ตอนนี้คุณกำลังจะเป็นอิสระจากความทุกข์ความอึดอัด การรอคอย เป็นอิสระจากความไม่ชัดเจน ในขณะที่ตัวเขาก็เป็นอิสระจากวิบากกรรมเก่า หรือพันธนาการอื่นใดที่มันทำให้เขาอะเป็นทุกข์ เขาก็จะหลุดพ้นเช่นกัน คุณทั้งคู่ก็จะเป็นอิสระ แล้วมาเจอกัน แล้วเป็นคนที่ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ก็ถ้าท่านใดเนาะสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดทุกอย่างชัดเจนอยู่ใต้คลิปแล้ว อ่านให้เข้าใจทักมาตามที่บอกเท่านั้นนะคะ เอ่อ แต่ถ้าตรงนี้ดูแล้วนะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือท่านใดจะสนับสนุนอาจารย์เป็นกำลังใจให้จากเมตตากรุณาก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นกัน ก็จะขอบพระคุณมาก ก็ขออวยพรนะคะ ขอทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานอันชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอมีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ